นั่นไง
รถใหม่
<laughs> รถข
มี
เฮ้ยยืมขายยาเลยยืมขายยาเลย
รถรถขายยา
มี
ไหนคนไหนลูก
สวัสดีครับ
มีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ่าเบบี้ครับ
เป็นแฟนกับลูกลูกสาวเราได้ยังไง
<laughs> ก็ไปเจอกันที่ทำงานนะครับ
เล่ามาให้หมดนะ
ก็เจอกันที่ทำใหม่ครับก็รู้จักกันก็ขอเบอร์ไว้แล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆนะฮะ
เธอ
ใช่
ถ้า
ไม่
ตอนนั้นป้าก็ห่วงมากเลยผมเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วถ้าทำลูกเราเสียใจล่ะ คุณมีอะไรมารับประกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับ
แน่ใจเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะเข้าใจได้
ครับผม ก็ม้ามามาเมืองนี้นานยังฮะ
พูดอะ
เออเพิ่งเพิ่งบินจากต่างประเทศมาครับ
แค่เนี้ย โอ้โห
อืมครับผม
อะไรแค่นี้คืออะไร
อ่ะป้าจะยืมขายยาเหรออาคุมะ
ฮันนี่ฮันนี่ดูปลานะลูกขับรถชนหมี
<laughs>
ค่ะ
เดี๋ยวผมต้องไปธุระก่อนนะครับม้า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาใหม่
ดูแลลูกสาวมีดีๆนะ
ได้ครับผมว่าลูกสาวมีต้องดูแลผมมากกว่านะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ดุมากเลย
ไม่จริงมีไม่จริงไม่จริง
ดุจริงๆครับ
ตัวโดนใส่ร้ายไม่จริง
เอาใส่ลายลูกสาวเราเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ยังไงกันครับเนี่ย
<laughs> ผม ให้เกียรติฮันนี่อยู่แล้ว
อืมดูแล
ใช่ครับ
มีแล้วหนูมานะคะ
กันดีๆล่ะ ครับ
ครับ
เบบี้
ครับ
ว่าไงพี่แกงจืด นั่นแหละมัดผมอีกแล้วไม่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 อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เบบี้เห็นรถสามพันไหม ได้ใช้ไหมคันสีแดง
คันสีแดงอ่า
โดนตมกระชากหรือเปล่า
ทำไมทำไมพี่
ได้ใช้
น่าจะใช่อะลูก
อ๋อจะใช้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาให้
เออ โอเคโอเค
ได้ครับได้ครับ ไปแล้วครับม้าเดี๋ยวผมเสร็จธุระเดี๋ยวผมมาหาครับ
ครับ เจอกันนะครับ
โอเคครับผม
ครับดูแลกันดีๆนะสองคนน่ะ
ครับผม
ค่ะ
<laughs> หมาดุเหมือนกันเลยนี่วะ <laughs> ไม่เป็น
ดุบอกเลยดุป้ากลัวป้ายังกลัว
โอ้โหครอบครัว โอ้โหมีแต่คน
ป้ายังป้าป้าจนได้บอกว่า เธอเบาๆหน่อยอายเขา ป้าพูดอย่างนี้เลย
อย่างดู โอ้โหห่วงด้วยนะดูถ้าดูทรงนี่ห่วงจัดเลยนะเนี่ยคนนี้นี่
พี่ใครจะตีเนี่ย
หึ
ใครจะตี
น่าจะ ตีวนเลยใครถ้าติดก็เปลี่ยนมือติดเปลี่ยนมือเลย
โอ้คนละ สิบทีก็ติดแล้ว
อืมอืมนั่นแหละ ม้ามีอาวุธยังไง
โอ้เพิ่งมายังไม่มีตู้เลย
อ๋อจะเอาตู้ใช่ไหม
ก็ต้องมีตู้ก่อนดิ
โอเคโอเค
ขนาดเกี๊ยวมันยังไม่ได้ตู้เลยสงสารน้องหนูสั่งป๊อกไอ้ป๊อกกี้ไว้แล้วป๊อกกี้มันต้องรอมันเข้ามา
มันยังไม่เข้ามาเลยเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วเงินแดงอยู่กับมันด้วยเนี่ยไม่
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่
น้องบอกว่าน้องติดอ่าน้องไปต่างประเทศนี่
ธุระ อืม
สามวัน แล้วตียังไงอะ
ก็เอาที่พอมีอ่ะที่พอมีกับ
แล้วมันได้กี่ชุดอะ
ก็มีประมาณสามหมื่นห้า
โอ้สามหมื่นห้าเยอะอยู่
อืม
พี่จะตีอะไร
แล้วตั๋วก็ร้อยหนึ่งฮะ
พี่จะตีอะไร
ไม้เบสไงพี่ใช้เป็นแต่ไม้เบส
พี่พี่หนูหนูหนูจะบอกเทคนิคหนูจะให้เทคนิคพี่
อะไรอ่ะ
พี่ตีพิมพ์เขียวของไม้เบสสามอันนะ แล้วก็ตีไม้กอล์ฟกับไม้พูอย่างละอันนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วแล้วพี่เลือกตีอ่าพูหรือกอล์ฟก่อนก็ได้แล้วก็ไม้เบสเขาไว้ตีทีหลัง
อย่างนี้เหรอ
ใช่เชื่อหนู
โอเคเดี๋ยวไปบอกน้องๆมัน
พี่อ่ะพี่ไม่ต้องบอกก็ได้พี่ก็ทำแค่พี่ก็ได้
<coughs> อืมพี่กลัวมันตีนี่ไงมันจะตีมันจะตีแค่พิมพ์เขียวไม้เบสมาไง
อ๋อ
อืมเพราะเงินอะไรก็ของมันผ้าไหมกับกระจกอะไรเงี้ยก็รวมรวมกันอ่ะ
กระจกหนูมีนะหนูไม่ได้ใช้เลยเมื่อคืนหนูไม่ได้ใช้ของตัวเองเลยของป๊าทั้งนั้น
อ่าค่ะเดี๋ยวรอดูมันหมดก่อน
มี เดี๋ยวหนูมีตั๋วสามใบนะ
อืมได้ค่ะ <coughs> โหเสียวแวบเลยคุยกับมาเมื่อกี้เดี๋ยวพี่รีบรีบไงพี่เลยไม่ไม่ได้มีแบบ แบบเพิ่มช่วงสนสนทนากันอืม พี่กำลังรีบอยู่ แล้วเสร็จธุระเดี๋ยวไปหาม้าแหละเดี๋ยวไปอยู่กับครอบครัวแล้ว นะคะ ไม่ไม่ไม่เข้าเข้าไปจอดข้างใน จอดรถซะนักเลงนะ <coughs> ไปเอายัง
คนกันเองเนาะ
พร้อม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ามามามาพี่ลืมให้ไว้ว่ะไอ้สัส
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์พี่หนึ่งสามศูนย์ให้มันเลย เมาคีล่าสัตว์เมา
อยากได้นาบอยากได้นา
แผ่นแผ่น
ได้นาบงองแงแล้วอยากได้หนับแล้ว
อยากได้จูจิมมาเป็นแฟนครับ
เอาอีกแล้วหาแต่เรื่องผู้หญิงเนาะเพื่อน
ไม่อยากได้อาวุธอยากได้ผู้หญิงโทษที
เฮียได้ได้ได้มึงได้ประแจเนี่ย ห้าทีเซิร์ฟไปก่อนเพื่อน
เอาพี่เออเอาเอาเอาให้ตีก่อน
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เสียงที่คุณเคยไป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 เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบอกปรับเพิ่มสองเปอร์เซ็นต์นะถ้านายกได้ฟังกูอยู่นะถ้าสมมติอยู่บนหัวผมนะครับ เพิ่มอีกสักสองเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
ตีไม่ติดกูจะหยิบปืนที่อยู่ข้างหน้ามึงอ่ะมากาดเข้าหน้ามึงเลยแบบ
ปืนเนี่ยเฮียปืนกองอยู่หน้าเต็มเลยไม่หยิบมา
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
สองนะสองทีแล้ว
สองสอง
เซิร์ฟไปเซิร์ฟไปก่อนห้าที ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ มันพลาดตรงไหนวะ ไปสี่ทีไม่ต้องไม่ต้องเยอะสี่ทีพอ อืมเยอะไปแล้ว
อืมเยอะอีกเดียว
กูดูทรงไหม ห้าสิบทีเนี่ยมีตัว
เอาเตรียมเอาพิมพ์เขียวมาเลยถ้ารอบนี้
เอาพิมพ์เขียวให้โป๊ก อันอันนี้เอาอันนี้เอาอย่างเดียวเลยเหรอทำไมไม่ตีพิมพ์เขียวไปสามอย่างก็กดกดไป
ให้ให้คนเดียวก่อนไงมันเอาคนเดียว ตีคนแล้วค่อยผัด ได้ค่อยผัดไม่ได้ก็นั่นแหละ
ไม่ไม่หมายหมายถึงพิมพ์เขียวอ่ะก็ค้าไปเลยสามอย่างอ่ะก็กดกด
ไม่มันจะไม่เบสอย่างเดียวไม่เบสอย่างเดียว
อ๋อ
เพราะยังไงมันต้องเพิ่มเหล็กอยู่แล้วถ้าสมมติมันห้าที เอ้ยไม่ไม่ต้องดีกว่าเหล็กมันเต็มห้าร้อยเลย
อืม
ผมนึงตีสปริงก่อนสัก
น่าสนเหมือนกันเนาะ
เอามามาเดี๋ยวตีตีช่วยมาเอามา
ตีตีไป
พิมพ์เขียวห้าอันนะกดมันอ่ะอย่างละห้าอันอ่ะกดกดไป
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว
จะสิบแล้วนะเนี่ยคุยเพลินๆจะสิบแล้วเนาะ
โจโจโจ
มึงตั้งสมาธิดีๆมึงตั้งสมาธิดี
ตั้งดีสุดแล้วเพื่อน
ๆกูขอร้องไอ้เหี้ยห้าสิบทีมึงหามาตั้งกี่วันไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
ตั้งได้แล้ว
สวัสดีครับ
แม่ดวงคำต้นต้นตีเลยวะไอ้สัตว์
ไวแอดครับ
โอ้สวัสดีครับ
ครับผม
เหี้ย
ผมไวแอดครับ
อ๋อเอาไว้แอดเหรอครับนึกว่าจิมนะฮะ
จิมจิมจิมปู่ผมครับ
ปู่ครับ
เอาแล้วเอาแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงแห่งความโชคดีมาแล้ว
เอ่อไม่ไม่ครับ
โอ้มีตีบอลด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
ปู่ผมเขาชอบยิงปืนลูกซองอัดเอ่อ
ติดไปติดไป
โอ้
ปู่นายเป็นคนหนึ่งงั้นปู่นาย
ใช่
ปู่
ปู่ชอบเที่ยวหญิงด้วยนะครับนะ
โว้โว้โว้ไม่ถึงขนาดนั้น
จิกกีนะครับน่ะ
โอ้โหให้ตายจะดำปีเลย
ปู่ปู่ผมชอบข้าวมากเลยจิก
โอ้ยใจแล้ว
ปู่คุณทั้งสองคนเลยครับ
มีผู้กองชื่อโรมิโอเป็นตัวนำเลยล่ะ
ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่
ผมได้ข่าวว่าปู่ผมเล่าให้ฟังว่าคุณก็อยู่ด้วยนะ
กำลังจะถามเลยว่าหัว
ผมไม่อยู่ครับวันนั้น
แก๊งทำไมไม่มีอาวุธให้ตี
เอา
แค่ขับรถเล่นเฉยๆครับวันนั้น
โอ้ยผมเห็นเขาอย่างนี้เลยตายเนี่ย
วันนั้นมันไม่มีเหตุครับ
พี่ขอ
ขับรถเล่นแถวนั้นเฉย
ไม้กอล์ฟอันนึง
ผมเห็นคุณไปทำอย่างนี้
ไม้
ไป
ให้ตายเถอะ
โบโบ
ปู่ผมก็ทำอย่างนี้ข้างหลัง
ใช่แล้วล่ะปู่ผมก็นั่งอ่ะ
ห้าสิบทีเนี่ยกูดูทรงเกม
พี่ตีพิมพ์เขียวไม้กอล์ฟกับไม้พูให้พี่อย่างละอันเลยแล้วก็พิมพ์เขียวไม้เบส
ไม้เบสมันเหลืออีกสิบทีอ่ะ
เออเอาไม้เบสมาให้พี่ห้าอันแล้วก็พี่ขอไม้พูกับไม้กอล์ฟอย่างละอัน
นะ ธงไหมครับ
ไปไปไปไม่ล่ะไปสนุกกันนะ
ร้อยยี่สิบเก้า
ผมมาไปแต่ผมกลัวบังนะ
ไม่ต้องกูเพราะว่าบังไปเล่นคำๆบังไม่เอาธงวันเนี้ยบังไม่ซีเรียสแล้วบังบังปล่อยวาง
เลเลอยู่ไหนเล
อยู่นี่อยู่นี่
เลเนี่ยเลมานี่นะ
ว้าวขัดฉันได้หนึ่งร้อย
โอ้ยตาย
ไปขายยากันเถอะ
ไปสิไป
พี่ตีภูก่อนนะ
อืมอืมไหนขอดูหน่อยดิไม้เบสอะโอ้โห
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจเอาด้วยนะเนี่ย
เหรอ
มันมันลูกลูกตีไม่เป็นอ่ะ
อืมก็ตีไปเลยนี่แหละเหมือนกันมันอาศัยวิ่งอ่ะมันอาศัยวิ่งตีวิ่งตี
เอาไปสักทีป่ะ
ไม่เหมือนไม้พูไม้พูมันจะวิ่งยืนนัวยืนนัวไง
ถ้าสามทีติดนี่ตีคาเรเบลนะบอกเลย
เอาเลยเอาเลยไปเอาเรียกว่าอะไรวะ
เอาคาเรเบลแน่บอกสามทีกับห้าสิบทีเนี่ย
มันใช้เงินแดงห้าร้อยเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เราละเพชรจะหมดแล้วนะ
หนูมีหนูมี
ไปชิงทองกันดีกว่าวันนี้ ไปพี่ชิวๆไปสักสักหน่อยไป
ไป
พี่เปิดด้วยไมเบสไปเลยสักสามรอบ พี่ไปเอาไมกอล์ฟแล้วก็มาไมเบสแล้วก็ปิดด้วยไมพู นี่คือสูตรผมดูดวงมา เอาหน่อย เอาหน่อยไม่ต้องพูดเยอะ
เหล็กเหล็กด้วยนะ
กูตื่นของรอเลย
ไม่ใช่เป็น
ต้องติดนี่โดนแน่กูบอกเลยกูเอาคาเรเบลแน่
แต่ว่า
หมดยัง
เออนั่นแหละเออเสียงที่กูรอคอย เล็กหน่อย
โอ้อย่าถืออย่างนั้นสิครับพี่
ชิวๆไปชิวๆไป
สามทีจะลุ้นอะไรเยอะวะแม่งไม่ได้หรอก
พ่อหนุ่มปิดปากพ่อหนุ่มหน้ามน
มีลุ้นอยู่เพราะว่าไอ้ โป๊กเกอร์มันตีล่อไปแล้ว
เพิ่มเพิ่มดวงให้ห้าสิบทีก็ได้อันนี้ตีล่ออีกสามทีพี่
ต้อง
ถ้าสามทีมันติดนี่เล่นเล่นคาเรเบลนะผมเล่นคาเรเบลนะ ใครใครใครตีน้อยกว่าผมแล้วติดผมเล่นคาเรเบลนะครับ
โอเค
เอออะไรสวยอยู่สวยอยู่
เกิน
สู้ครับ
ติดนี่เล่นคาเรเบลนะครับผมบอกเลย
แทนแท
ถ้าเองตีถ้าเองตีติดฉันจะตัดนิ้วนายไป
ฉันจะตีอะไรไม้กอล์ฟหรือมาเบสบอลดิ
เออ
แทนให้พี่ยัง
ไม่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 ก๊อปดีกว่าไม่ก๊อปไม่ก๊อป
ไม่พูดดีกว่า
ยังไม่
ไม้หน้าสามดีกว่า
เออเอออันอันนั้นอันนั้นปราบเซียนเลยครับไม้อันนั้นครับปราบเซียนเลย
โอเคตีสมุไรเลยละกัน
โว้ว
คุณคุณว่าไงนะคุณวินัย
โอ้ผมบอกว่าตีซามูไรเลยแล้วกัน
ถ้านายตีไม่ติดฉันจะตัดนิ้วนาย
ยันตีมีดละกัน
ฉันจะไปฟ้องปู่ของนายทั้งสองนะถ้านายตีกันไม่ติดอ่ะ
โว้วโว้วโว้วฉันไม่มียังไม่มีบัตรตู้เซฟเลยไป
โอ้โหเรียบร้อย
ใครมีไม้ขายให้ผมสักสิบไหม
ยาวอีกแล้วเหรอ
เอาอีกสองที
หมดแล้วดีหมดตู้
ใครมีไม้ขายไหมครับสักสิบที
คุณเบสอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่อะไรขาดขาดอะไรขาดอะไรขาดขาดเด็กวะ
เพื่อนเอาเอาพิมพ์เขียว
ไม่ไม่เหล็กมีอยู่
เอ่อใครที่ยังไม่ให้กูอ่ะไอ้
อ่ะกูกู
ไมเบสอ่ะ
ยันตีไม้พูแล้วกัน
กูขอเหอะที่ให้มันได้สักทีเถอะ ห้าสิบทีเนี่ยไอ้ที่ไม่ได้นะ โอ้เหนื่อยใจกูบอกเลยห้าสิบทีไม่ติด
ผ้าไหม
ร้องไห้แล้วกูบอกเลย
ขาดผ้าไหมผ้าไหม
พี่พี่มีปะล่ะเดี๋ยวจะให้ผมเอาให้
ไม่มีไม่มีไม่มี
ผมเอาให้นะ
ตีกันกี่ทีครับเนี่ย
ตีได้ยังตีได้ยังนายจะตีนายนายจะตีซามูไรจริงดิ
พี่เรียกอะไรเอ้า
ใช่
มีคนให้เรา
เกินไป
มันแรงไหมอะ
ทีเดียว
มันแรงไหม
สองทีครับสองทีทำอะไรสองที
เดียว
ครับประมาณ
มันตีมันตีง่ายไหม
โอ้โหต้องต้องมีต้องนั่นน่ะก็น่าจะรู้นะครับ
สามอย่าง
มีสามอย่าง โอ้ปวดหัวเลย
ปวดหัวเลย
ติดแล้ว ติดติดติด
เออนั่นแหละเสียงที่ผมรอคอยนั่นแหละครับ
อันนี้
ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อใช่ครับ
ให้ได้ให้ได้
โอ้ยห้าสิบทีมันยังไม่ออกเลยเหรอวะ
ตีปืนไปเลย
นี่คุณจะเอาเหรียญกันใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยเอาเหรียญกันด้วย อ๋อ โอ้ย
เออ
โอ้ยเสียงนี้ไม่อยากได้ยินเลย
เราสุดท้ายแล้วสักหน่อยป่ะพี่ ตั้งตั้งจิตอธิษฐานไว้ให้มั่น
ปืนเต็มเลยครับเนี่ย
เดือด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  เออไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้มันจะเกินไป
มิดไนท์เองตีหรือยัง
ฉันกำลังจะตีร้อยขอตีก่อน
มามาโป๊กมา
เจ็บเลยนะเฮ้ย
หรือจะให้หรือจะให้พี่ตีหมดเลย ให้สัส
ตอบไปเรื่อยๆได้ไหม
มามาสลับ
ตีสักทีตีสักที
ห้าสิบทีไม่ติดก็จะได้กระจายกระจายเหรียญ
พี่พี่เอาแท่นตี
งั้นผมขอตีก่อนนะครับทีเดียว
ครับผมเชิญครับ ถ้าทีเดียวติดเนี่ยน่าจะต้องไปโรงพยาบาลนะครับ
ผมไม่นะผมตีซามูไรนะ
ครับซามูไรครับด้วย จะรอฟังเสียงครับ
มันจะตีมาหน้าสามไหม
เอาไปแล้วอย่างงี้
นั่นตอนนะครับเออเป็นเสียงที่
ดีเหลือเกิน
โอเคผมไม่โดนตีแล้ว
ชื่นใจ ห้าสิบที ไอ้เหี้ย
ให้สัส
หัวอีกสิบสอง
พี่อีกห้าสิบเอ็ดทีว่ะได้สนับเลย สี่สิบเก้าแล้ว
โปก็น่าจะเหลือน้อยอยู่นี่ โปเหลือกี่ทีได้สนับ
เหลือแสนกว่าทีมันแสนกว่าที
โอเคนิดหน่อยนิดหน่อยกูทนไม่ไหวนะเนาะ กูอยากจะดูดิคนตีห้าทีมันจะติดก่อนนะปะ
แก๊งแฟนฉันต้องเข้าสิงแล้วเพื่อน
ไม่ติดหรอก เฮ้ยติดไปเป็นบอลเลย
เฮ้ย เล่นแม่งดิเล่นแม่ง
ไอสัตว์เด้อ โอ้โห
เอาเอ๋อดิเอาเอ๋อดิเอาเอ๋อดิ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันติดได้ไงอ่ะ
กดกดดิ้นให้หน่อยครับกดดิ้นให้หน่อย เดี๋ยวมาลุ้นกับผมมาแหละไม่เป็นไร อยู่ผม
อะไรวะเฮ้ย
ตีตีเขาตายก็ใจเข้ามาเขาด้วยแล้วกัน
ไม่เป็นไร
ตำรวจไม่พอว่ะยังปล้นไม่ได้ระบบปล้นยังไม่มา
แหมไอเลเอาใหญ่
โอ้มีไมเบสเลยเอาใหญ่เนาะ
พิมพ์พิมพ์เขียวเหลือไหม
เดือดติดซะด้วยไอ้เหี้ยห้าทีโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
จะไปส่งหรือให้กดเนี่ย
ไม้เบสแหละ เอ้ยเอาไม้
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง
ไม้เบสมาไม้เบสมา สาม เอ้ยไม้ไม้เบสมาสอง เอ้ยไม่ดิไม้เบสสาม
จะไปชิงธงมันอะไปลองไม้เบสป่ะ
ไม้เบสสามไม้กอล์ฟหนึ่งพี่ไอ้ไม้พูหนึ่ง เออ ไอ้เหี้ยทำกูขนลุกเลยสัตว์เมื่อกี้ คุยมาตีนัวด้วยกันเฉยเลยสัตว์เอ้ย
ตะกี้มันติดอ่ะ
เออมันตีนัวกับพวกเราไงพวกเราอัดกันไปซะเยอะเลย
ตีได้อย่าไปตีได้อันไหน หรือว่าเก็บเหรียญตีสนับไปพวกเราอ่ะ
งั้นไปเราไป
กูว่าแล้วแม่งมาตีนัวด้วยกูว่ายังไงแม่งก็จะได้
ว้า
เนี่ยกูอยากได้เสียงแบบนี้ไอ้โป๊ก
ผมไม่แอดครับ ผมไม่แอดครับ
ครับคุณจิบ
ครับว่า
แล้วเมื่อกี้ตึกติดคีย์ด้วยนะ
ทีเดียวเลย
ไปว่าเราไป ทำธุรกิจดีกว่า
โป๊กเหลือกี่ทีอ่ะ
ไปแต่ก่อนอื่นนายพาฉันไปโรงพยาบาลเนี่ย
เออไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ฟองฟองฟองว่างปะ ฟอง
ว่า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 
มามาลองต่อยหน่อย แป๊บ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 เดี๋ยวให้สัญญาเดี๋ยวให้สัญญาอย่าต่อยต่อยกูนะ สามสองหนึ่งนะสามสองหนึ่งต่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยกูจะตาย เอากูนวลเลยไม่ไหวยอมไม่ได้
โอเค
อุ้ยอุ้ย
โอเคนัวไปแล้ว
ไอ้โป๊กมันอยู่ไหนเนี่ยแล้วมันเหลือกี่
ยอมไม่ได้เลย
ตีสะสมเหรียญเลยพี่คนเราดวงมีของมัน
แม่งมันมาตีนัวกับเราไงเฮีย
อะไรอะไรอย่าซีเรียสเออมันตายไปไหนเฮีย เสียงแม่ง ตายเฮีย อย่าไปซีอย่าไปซีเก็บเหรียญตี ถ้าไปหาไปหาแค่เงินแดงกับไม้กับไอ้นี่ก็พอได้อยู่ ถ้าแม่งไม่ติดเลยอ่ะ ยกธงขาวเลย
ของที่กูฟาร์มเริ่มเริ่มหายไปละ
น้ำลายหล่อแล้วไอ้เหี้ย
เอาจริงนะกูกูให้ใบหมอเขาป่าเลย
ศักดิ์สิทธิ์ อีกสิบนาทีปะเดี๋ยวไปชิงธงใครเครียดดีกว่าปะ ไหนเดย์ก็มาไปชิงธงดีกว่าพรุ่งนี้ก็
คุยเงินแดงอยู่กับ
เงิ
เงินแดงอยู่กับกับป๊อกกี้แม่งเท่าไหร่วะไอ้สัส
ก็น่าจะพออยู่มั้งพี่พอห้าสิบทีอยู่แหละ
อืมอืม
ที่เหลือก็เดี๋ยวตีเพิ่มเอา อาทิตย์หน้าอีกร้อยทีเลยปะล่ะ
โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ
มันก็ต้องเอาให้ได้เนาะ กระจกมีเปล่าสปริงมึงครับสปริงยังอะ กระจกผ้าใหม่ไป อาทิตย์หน้าอีกร้อยทีไปเลย
ตีครั้งหน้าพวกเราก็ได้สนับแล้วเออจริง
อืมรอบหน้าก็สนับสองคนไปเลย
ไอ้เหี้ย
โฟก็น่าเหลือไม่ถึงห้าสิบ
ทำกูโมโหมากเลยเมื่อกี้แม่งมาตีนัวเฉยเลย โคตรเซ็งเลยสัตว์
ไม่พี่ไม่
อย่างนี้แม่งถ้างั้นสูตรแดงตีอยู่กูก็ไปตีนัวได้ดิเหี้ย
ไปตีนัวไปเลย ปกติผมไม่ได้มองเรื่องนัวไม่นัวอยู่แล้วอ่ะก็มันแล้วแต่ดวงของมัน
อืม
มันจะออกสองอันติดเดี๋ยวมันก็ออกเอง
มันไม่ไงมันเราตีเปิดนำไปแล้วไงไอ้เหี้ย จะไม่มีดวงจริงเหรอวะ
ห้าสิบทีนะขอเหอะ ผ่านไปกี่ทีเนี่ยยี่ห้ายังถึงยี่ห้ายัง ถึงยี่ห้ายัง
ไม่รู้พี่ตีไปเจ็ดเอง
อืมเกินแล้วมั้งมันตีกับยี่สิบอ่ะไอ้โป๊กอ่ะ
ขาดอะไรพี่
ขาดเงินแดงห้าร้อยอ่ะ แล้วก็ผ้าไหมด้วย ผ้าไหมสิบมั้ง
เลขเลย
ห้าร้อยดิไม่ใช่ร้อยหนึ่ง โอเค ผ้าไหมผ้าไหม
ได้กระเป๋าอะไร
หนึ่งสองเก้า โอ้โห เฮียทำกูเครียดเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรอะไรเพิ่มเหรียญไปไอ้โป๊กเลยกี่ทีโป๊กได้สนับเนี่ย
เอาควยเอ้ยติดแล้วไอ้เหี้ย
ควักดิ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 
อุ้ย
ควักดิควักดิควักดิบักปะเนี่ย
เรียบร้อยบักไอสัตว์มาเอาของเลย
ตอมอไปตอมอเลยเออตีต่อเลยตีต่อเลยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
มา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 โป๊
ผมบอกแล้วไอ้เหี้ยถ้าตีสองทีมันก็จะ
อ่า
ขาวอ่ะ
โป๊ะโป๊ะมาเอาของกับพี่ก่อน
ตีซามูไรโชว์เลยจัดเลย
ไม่มังมังมัง
เพราะฉะนั้นนะครับห้าสิบทีอาทิตย์หน้าก็เป็นของเลฟแต่ผู้เดียวนะครับ
เอาของพี่ไปตีต่อ
พี่ตีอะไรติดเอาให้ฟอง
ไม้เบสดิเฮียเออกูกดทีเดียวเลย
ใช่หรอ โอ้เป็นไงพี่ช้าโขกหัวเขาดูแดดจะคอยดูแดดปกตินะ ผมเดินโขกหัวให้ทุกคนเลย
อย่างน้อยพี่ได้ก็ดีอ่ะ
ใช่พูดก็ถูก
อืมได้มันก็ดีแล้ว
ฟาร์มได้ไงผมแบบโอ้
ไม่อะไรไม่อะไรแก๊งคือแก๊งไอ้เหี้ย ตีตีไปเถอะ
มีอะไรก็ช่วยกันไง
มีอะไรเราช่วยกันอยู่แล้ว บางคนมีประแจแต่ว่าไม่ช่วยฟาร์มซอมบี้ไปช่วยฟาร์มเงินเขียวก็ไม่เป็นไร
นี่สองหมื่นไม่ให้มันเนี่ย ป้อนป้อนถึงที่ป้อนถึงปากเลย
เย็ดเช็ด
เช็ดยันขี้เช็ดยันเยี่ยว
และและจูจีนี่ให้บ้างไหม
ไม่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 
ไม่ให้เป็นเงินให้เป็นใจ
ผมมีไม้พี่
อันนี้พูดถูกไม่มีใครต่อกับกู
ไม่ไม่ไม่ได้ให้เป็นเงินให้ทั้งตัว
โอ้ยที่ขาย
มันโยเชียนะ
โอ้
อันนั้นเหมือนแบบซื้ออันนั้นเหมือนซื้อซื้อมาห้าร้อยนะ อันนั้นเหมือนกูซื้อมาห้าร้อยเฉยนะ
ไอ้แล้วกูตีติดคีแต่ขอบบาร์เลยปวดร่วง
แป๊บนึงเพื่อน มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่น
ไอ้กูให้
แดงพอไหมล่ะเงินแดงให้พอก็นี่ไปเลย
ป๊อกเดี๋ยวเกม
เดี๋ยวผมเปิดแพ็คซอมบี้ไปอีกสี่สิบแพ็คอะได้ก็ตีได้ก็ตี ตีกี่ทีก็ตีไปให้แม่งหมด แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเริ่มต้น
โอเค จัดเลยจัดเลยเดี๋ยวพี่ค่อยตอมอทีเดียวอ่ะพี่เดี๋ยวให้กำลัง
พี่ตอมอไปเลยพี่ตอมอไปเลย
ตอมอไปเลย
เผื่อไปชิงธงทันพี่ ตอมอเลยตอมอเลยพี่ไปตอมอข้างนอกพี่
เรียบร้อยสัตว์